ปอบไง ใส่อีก โอ้ย ฟ้าวอยู่ พ่อใหญ่ เอ้า คนบ่มี ไปตายใส่ละ กุญแจมันคือบ่อยู่นี่ เอ้า อีหยังเนี่ย บักปอบมึง มึงหายไปเมื่อคืนทั้งคืน ตายแซว โห มีกันใส่อันหนึ่ง จ่งไว้สองอันอีก งำใส่เลย
ยังว่าคนบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ก็ถามทำไม
บ่ได้ใส่ เมื่อคืนนี้บ่ได้ใส่
เมื่อคืนมึงบ่ได้ใส่ไว้ติ ฮะ
ก็บ่ได้ใส่อีหลีเนาะ
เออ สูบ่ใส่
ใส่ไหนก็บ่มัก
สูบ่ใส่ มันคือหายไปเนี่ย มันคือหายไป มันไปไส
แต่กับเจ้าข้อยก็คือบ่เคยใส่
ละ มึงเคยใส่ติ ฮะ เคยใส่หวะ โอ้โห ส่วนอะ หายไปแป๊บเดียวนึง อ๋อ
บ่ได้ใส่
แม่น มื้อนั้นเราไปนำเฮาแล้วก็ยังบ่ได้ใส่ได้
แบบนั้นมึงก็บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่
มึงไปแล้วหามึงก็บ่ใส่ บ่ บ่กันมันบ่ ฮะ มึงสิไปไส ฮะ
บ่ได้เกี่ยวกับกูเด้อล่ะ
เด้ บ่ได้เกี่ยวติ
จักไผเอาใส่ไว้เว้ย
ละ มึงบ่ใส่เหรอ มึงใส่เหรอ ฮะ
จักบาทเด้อ
ฮะ เฮ็ดหยัง
โอ้ย ที่นี่ก็บ่บอกเนาะว่าบ่ได้เฮ็ดก็ว่าบ่ได้เฮ็ดแหน่ บ่ได้ใส่ว่านี่แม่เว้ย โอ้ย กูอยู่แล้ว
ตายแม่ เขาบ่ส่งศพเขาเว้ย โอ้ย เขาก็บ่ส่งศพเขา
บักห่ามึง เห็นนะมึงนั่นละ มึงเห็นเขาเตะกู หัวหาแม่มึงติ บ่เคยเห็นติคนตีกัน
เคยเห็น
มึงบ่ลึงนะติ
บ่
โอ้ มึงเอาไปไว้หาพ่อมึงติล่ะ ถุงยาง
เอ้า ข้อยสิมาเล่นเล่นซื่อๆ แหม
ซื้อมาเล่นน่ะ มึงใส่รถกู กูก็ซวยตัว กูบ่ได้ใส่จักเทื่อ
เออ ก็ข้อยยังบ่ได้ใส่แหม
กูสิใส่แม่งหยัง ถุงหาวแขนนี่ โอ้ย ตั้งซื้อมาหาเรื่องกูคักๆ บักห่านี่ มึงได้เมียแล้วบาปสินำคอมึง ไสล่ะ แม่ฝนอยู่ไส หากุญแจมาเปิดประตูกูทำไม กูสิหนีได้แล้ว